ตอนที่ 6 นะคะ บันทึกรายชื่อพนักงานนะคะ เข้าไปที่ฐานข้อมูลนะคะ ไปที่เพิ่มแก้ไขประวัติพนักงานค่ะ กด F3 เพิ่มนะคะ รหัสพนักงานนะคะ จะเป็นคนแรกจะเป็น 01 นะคะ คำนำหน้าชื่อเป็นนางสาวนะคะ ชื่อจะเป็นสุขใจเก่งมากค่ะ เพศจะเป็นเพศหญิงนะคะ จะเปลี่ยนเป็น F นะคะ หน้าแรกจะเป็นแค่นี้นะคะ จะไปหน้าที่2เลยนะคะ ที่อยู่นะคะ ที่อยู่จะเปลี่ยนที่เขตนะคะ จะเป็นลาดพร้าว จังหวัดนะคะ จะเป็นกรุงเทพนะคะ จะเป็นกรุงเทพนะคะ แป๊บนึงนะคะ ใส่จุด enter นะคะ จะเป็น BK กทมนะคะ รหัสไปรษณีย์จะเป็น 10250 ค่ะ ในหน้าที่2นะคะ เราจะเปลี่ยนแค่นี้นะคะ ไปหน้าที่3นะคะ หน่วยงานสังกัดเงินเดือนค่ะ วันเริ่มทำงานนะคะ จะเป็นวันที่ 01/01/2557 ค่ะ ค่าแรงที่ต้องการนะคะ ค่าแรงที่ต้องการจะเป็น 50,000 บาทนะคะ สุขใจจะอยู่เป็นแผนกขายนะคะ หน้าที่2นะคะ ธนาคารนะคะ จะเป็นธนาคารธนชาตนะคะ จะเป็น T-Bank ธนชาตนะคะ สาขาธนาคารจะเป็นรามคำแหงนะคะ เลขบัญชีเงินฝากนะคะจะเป็น 250 2000001นะคะ แล้วก็1นะคะ หน้าที่2จะเป็นแค่นี้นะคะต่อไปนะคะจะเป็น หน้าที่4นะคะ เลขที่บัตรประชาชนนะคะจะเป็น 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3นะคะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะกับเลขบัตรประกันสังคมจะขึ้นมาให้โดยอัตโนมัตินะคะ ในคนที่1นะคะจะเป็นแค่นี้นะคะแล้วกด F10 บันทึกได้เลยค่ะ ค่ะเราจะเริ่มคนที่2นะคะ รหัสพนักงานจะเป็น02นะคะ คำนำหน้าจะเป็นนายนะคะ ชื่อนายแน่นายดีจริงแน่นอนนะคะ เพศจะเป็นเพศชายนะคะจะเป็น M ถูกแล้วนะคะเราจะเปลี่ยนไปหน้าที่2เลยนะคะที่อยู่นะคะที่อยู่นะคะจะเปลี่ยนที่เขตนะคะ เขตนะคะจะเป็นเขตสะพานสูง จังหวัดนะคะก็จะเป็นกรุงเทพเหมือนกัน จะเป็น BK กทมนะคะรหัสไปรษณีย์นะคะจะเป็น10240ค่ะ หน้าที่2จะเปลี่ยนแค่นี้นะคะจะไปเป็นหน่วยหน้าที่3อยู่สังกัดแผนกนะคะใส่จุด enter นะคะ จะเป็นแผนกขายนะคะ วันเริ่มทำงานนะคะจะเป็น01022558ค่ะ เงินเดือนที่ต้องการนะคะจะเป็น 15,000
ใน
ธนาคารนะคะจะเป็น T-Bank ค่ะ
เดี๋ยวลองดู ในนั้นมันในนี้มันไม่มีหรอ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าไม่มีทางเดี๋ยวให้ส่งให้ทางเมล ดูที่บ้านก่อน
จะเป็นธนาคารธนชาตินะคะจะเป็น T-Bank ค่ะ สาขาจะเป็นสาขารามคำแหงนะคะ เลขที่บัญชีเงินฝากนะคะจะเป็น2502นะคะ0000222นะคะ หน้าที่2จะแค่นี้นะคะแบบไปหน้าที่4นะคะ จะเป็น กองทุนปกสนะคะเลขประจำตัวประชาชนนะคะจะเป็น สีนะคะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีกับเลขประกันสังคมจะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะคะ เสร็จแล้วนะคะ แต่คนที่2นี้เขาจะเคยมีประวัติการทำงานมานะคะ เราจะไปที่หัวข้อที่6นะคะ ก็คือประสบการณ์การศึกษานะคะ นี่นะคะ เราจะกรอกรายละเอียดไป เคยทำงานที่ไหน เขาเคยทำงานที่บริษัทสมาร์ทบิทนะคะ ประสบการณ์ทำงานนะคะ ชื่อบริษัทนะคะ เขาทำงานที่บริษัทสมาร์ทบิท ค่ะ และในที่นี้ก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ในที่นี้เราไม่รู้ว่าเริ่มทำงานนะคะ ไม่ได้กรอกมา เรากดบันทึกแค่บริษัทสมาร์ทบิทอย่างเดียวนะคะ กดแค่นี้นะคะ บันทึกได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ของคนที่2นะคะ คนที่3นะคะ จะเป็นรหัสเป็น03คำนำชื่อนำหน้าชื่อเป็นนางสาวนะคะ ชื่อจะเป็นนางสาวฮามจริงดีพร้อมนะคะ เพศนะคะ จะเป็นเพศหญิงจะเป็น F นะคะ หน้าแรกแค่นี้ค่ะ หน้าที่2นะคะ จะเป็น ที่อยู่นะคะ ที่อยู่จะเป็นเขต ราชเทวีนะคะ จังหวัดนะคะ จังหวัดจะเป็นกทมนะคะ BK ค่ะ รหัสไปรษณีย์นะคะ 10400 ค่ะ หน้าที่2อย่าแค่นี้นะคะ ไปหน้าที่3ได้เลยค่ะ หน้าที่3นะคะ สังกัดแผนกนะคะ ใส่จุด enter นะคะ เลือกเป็น 02 บัญชีนะคะ วันเริ่มทำงานนะคะ จะเป็น 0 จะเป็น 01022558 ค่ะ เงินเดือนที่ต้องการนะคะ ก็คือ 15,000 ค่ะ ธนาคารนะคะจะเป็นธนาคาร ธนชาตินะคะ สาขาเป็นรามคำแหงนะคะ เลขที่บัญชีเงินฝากนะคะ 250 2 0 0 0 0 3 3นะคะ ไปที่หน้าที่ 4 เลยนะคะ เลขประจำตัวบัตรประชาชนนะคะ จะเป็น เลขประจำตัวเมื่อเราใส่เลขประจำตัวบัตรประชาชนแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเลขประจำตัวผู้เสียภาษีและเลขประกันสังคมมาให้นะคะ ถือว่าเรียบร้อยค่ะ หน้านี้นะคะ กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ กดออกยกเลิกข้อมูลค่ะ เยสค่ะ นี่นะคะจะขึ้นมาให้เป็นแบบ จะขึ้นมาให้เป็น ชื่อพนักงานรหัสพนักงานสาขานะคะ นี่นะคะแค่ทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ กดออกได้เลยค่ะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ